ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่เราจะต้องพูดกันก็คือเรื่องของสว เรื่องสววันนี้มันก็จะมีสองประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นแรกก็คือวันพรุ่งนี้นะ จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
ใครสนใจจะสมัครสว เตรียมเอกสารให้พร้อม เตรียมทุกอย่างให้ดี แล้วไปยื่นใบสมัครวันพรุ่งนี้ หมดเวลาของวันพรุ่งนี้ก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คือวันนี้ผมรับสายโทรศัพท์นะ
อืม ค่ะ
คือหลายคนเนี่ยไม่คิดจะสมัครแล้ว หลังจากระเบียบออกมาแรกๆเนี่ย ก่อนที่เขาจะมีการปรับเป็นครั้งที่สองเนี่ยนะ
ค่ะ
พอเห็นความชัดเจนว่า เอ้ย ไทม์ไลน์เนี่ย มันจะได้ข้อยุติสวชุดใหม่ สอง กรกฎาคม หกเจ็ด เนี่ย มันเหมือนว่า เอ้ย จะมีความเป็นไปได้
อ่ะเริ่มมั่นใจ
ตัดสินใจไปสมัครกันวันนี้นะหลายคนนะ และพรุ่งนี้ก็เตรียมเอกสารไปสมัครอีก
ค่ะ
คือ คือการที่สมัครเนี่ย สถานที่รับสมัครเนี่ย แล้วแต่จะกำหนด กกต.แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอจะกำหนด
จะกำหนดไว้เอง
ว่าจะสมัครที่ไหน แต่แบบฟอร์มสมัครต้องไปที่อำเภอหรือเขต
ต้องไม่เอานะ
เขาจะเสียบบัตรประชาชนแล้วฟึบออกมาเลย
แล้วมันจะมี คิว อาร์ code
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบฟอร์มที่ของใครของมันเลยนะคะแต่ทีนี้จะเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่คุณอิทธิพันธ์พูดเมื่อสักครู่หรือเปล่ามันก็ต้องรอลุ้นวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ศาลปกครองเขานัดฟังคำพิพากษากรณีที่มีผู้ไปยื่นขอให้เพิกถอนระเบียบแนะนำตัวของสวที่กกต.เขาออกระเบียบมา
เฉพาะ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
คือถ้ามันมีการเพิกถอนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะกระทบไทม์ไลน์ก็ได้นะเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากทางองค์คณะตุลาการศาลปกครองเขาประชุมพิจารณากันและก็จัดทำคำพิพากษาอันนี้ประชุมกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ตอนนั้นศาลปกครองกลางออกนั่งพิจารณาคดีเป็นการพิจารณาคดีครั้งแรกกับคดีที่มีผู้ที่ประสงค์จะสมัครสวก็คือคุณเทวฤทธิ์มณีฉายบรรณาธิการสำนักข่าวประชาไทยกับอาจารย์มนัสทัศนียานนท์พนัสทัศนียานนท์ซึ่งเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และพวกไปยื่นฟ้องบอกขอให้เพิกถอนระเบียบของกกต.ว่าได้การแนะนำตัวการเป็นสมาชิกวุฒิสภา
คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาเนี่ย มันเป็นการนั่งพิจารณาคดี เขาเรียกว่าตุลาการเจ้าของสำนวน
ค่ะ
ซึ่งตุลาการเจ้าของสำนวนเนี่ยมีความเห็นสรุปข้อเท็จจริงได้จากการไต่สวนคู่กรณี โดยคู่กรณีเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะแถลงปิดคดี จากนั้นองค์คณะเนี่ยก็ได้ให้ตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยซึ่งตุลาการนอกองค์คณะแถลงความเห็นส่วนตนที่ไม่มีผลผูกพันนะครับ ย้ำนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีผลผูกพัน แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวทางที่ศาลปกครองเนี่ยจะออกคำสั่งตามตุลาการเจ้าของสำนวนเสนอ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
แต่ด้วยความที่คำว่าไม่มีผลผูกพันเนี่ยนะหลายต่อหลายครั้งนะพอไม่ผูกพันปุ๊บปัญหามันเกิดคือไม่ยอมทำตาม
เดี๋ยว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยศาลของการพิจารณาของศาลปกครองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอาเขาเรียกว่า แนวทางเจ้าของสำนวนเนี่ยสู่การพิจารณาขององค์คณะ อ่าแล้วก็ พิจารณาเสร็จโดยตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ย เบื้องต้นนะย้ำนะฮะตุลาการเจ้าของสำนีเนี่ยสรุปเบื้องต้นว่า
ค่ะ
คดีนี้อยู่ในอำนาจศาลปกครองพิจารณาวินิจฉัยและผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ประสงค์จะลงสมัครสวจึงเป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้องอันนี้มีสิทธิ์ฟ้องแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะสองระเบียบกกตผู้ฟ้องมีขอให้มีการเพิกถอนเนี่ยข้อที่ห้าข้อที่เจ็ดข้อที่แปด สิบเอ็ดวงเล็บสองวงเล็บห้านั้น ย้ำนะฮะตุลาการเจ้าของสำนวนแถลงคดีเนี่ยเห็นว่าองค์คณะควรพิจารณาสั่งเพิกถอนระเบียบดังกล่าวในข้อห้าข้อเจ็ดเฉพาะข้อความในกลุ่มที่สมัครเท่านั้นและไม่เกินสองหน้ากระดาษในระเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวฉบับแรกย้ำคุณผู้ชมฮะจะไม่สับสนอันนี้เจ้าของสำนวน
ค่ะ
เดี๋ยวองค์คณะ ของศาลปกครองจะตัดสินต่างจากเจ้าของสำนวนที่สรุปหรือเห็นด้วย เห็นด้วยอย่างที่คุณชาดาบอกอะเรื่องใหญ่ละถ้าเพิกถอนเนี่ย
ถ้าเพิกถอน
จะกระทบต่อไทม์ไลน์การรับสมัครการเลือกสวหรือไม่
การสมัครนี่อาจจะจบวันพรุ่งนี้แหละ แต่การเลือกนี่สิหลังจากนี้นะคะ
ฮะ
เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวศาลเขาจะมีการพิพากษาค่ะ เพราะว่าศาลได้แจ้งคู่กรณีแล้วว่าจากนี้ทางองค์คณะจะประชุมพิจารณาและจัดทำคำพิพากษา นัดคู่กรณีฟังคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมในเวลาบ่ายโมงนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหา ของการยื่นเพิกถอนระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวสวกันหน่อย ที่บอกว่ามันมีข้อ ห้า ข้อ เจ็ด ข้อ แปด อะไรแบบนี้
ฮะ
เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้แต่ละข้อเนี่ยมันคืออะไร ข้อ ห้า เขากำหนดว่าผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครเนี่ย มันมีเรื่องที่คุณอิทธิพันธ์บอกไปเมื่อสักครู่ คือกรณีของการที่ระบุเอาไว้ว่าจะต้องแนะนำตัวในกลุ่มที่สมัครเท่านั้น
คือคนนอกอ่ะ ถ้าไม่มี สองพันห้าร้อย เนี่ยจะไม่รู้เลยว่า ใครเป็นผู้สมัครเลือกสว ใครมีคุณสมบัติอย่างไร เพราะระเบียบที่ออกมาครั้งนั้นเนี่ย ให้รู้ให้เห็นเฉพาะผู้ที่สมัครหรือเสีย สองพันห้าร้อย บาทผมจะย้ำตรงนี้หน่อย
ค่ะ ก็คือผู้ที่สมัครเท่านั้นทีนี้ไอ้ประเด็นข้อนี้นะคะ
ฮะ
มันก็กลายเป็นปัญหาถูกไหมคะ แทนที่ปัญหาแล้วเนี่ยจะปล่อยเลยไปเลย ทางกกต.เขากลับมามองเหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะข้อนี้มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ เขาก็เหมือนไหวตัวทัน
คือ
แก้ไขเพิ่มเติมข้อนี้ออกมานิดนึง
คือ คือ ลานจอดรถทัวร์ไม่พอฮะกกต.เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มองว่าเอ้า มาเลือกระดับอำเภอ สวเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยใครลงใครจะมาเลือกใครจะอะไรฉันไม่มีสิทธิ์เห็นฉันไม่มีสิทธิ์รู้เลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมประเทศนี้ฉันจะมีเข้าไปส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบฉันต้องเสีย สองพันห้าร้อย เหรอ
ทำไมต้องให้เฉพาะกลุ่มที่สมัครเท่านั้น
ฮะ
รับรู้
ใช่
อ่าอันนี้กกต.ก็ไหวตัวทันก็มีการปรับแก้เพิ่มเติมกันไปเหมือนกันเดี๋ยวเรามาว่ารายละเอียดกันเรื่องของการปรับแก้เพิ่มเติมแต่มาดูระเบียบข้อที่เจ็ดกันบ้างข้อที่เจ็ดเนี่ยที่พูดถึงการแนะนำตัวที่บอกว่าไม่เกินสองหน้าเป็นกระดาษ
อืม
เอ สี่ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นการปิดกั้นประโยชน์กับประชาชนที่จะมีส่วนร่วม ในการที่จะตรวจสอบในการที่จะดูมันก็เลยไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมเป็นการตัดโอกาสในการแนะนำตัวผู้สมัครและประชาชนก็ไม่สามารถรับทราบข้อมูลต่างๆได้เรื่องนี้เบื้องต้นตุลาการผู้เป็นเจ้าของสำนวนนี้เขาก็มองว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ใช่
นะ
ฮะ
มาถึงข้อแปดกันบ้างข้อแปดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแนะนำตัวผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เรื่องนี้มันก็ย้อนกลับไปข้อเจ็ด คือถ้าข้อแปด มันแนะนำตัวไม่ได้ ทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะคุณสามารถแนะนำตัวได้เฉพาะในกลุ่มผู้สมัครเดียวกันเท่านั้น
อืม
อันนี้มันก็เป็นปัญหาเขาก็เลยบอกว่ามันก็ต้องเพิกถอนด้วยเหมือนกัน
คือ สองหน้ากระดาษเนี่ยนะ
ค่ะ
มันแบ่งเป็นประวัติ ประวัติการศึกษาประวัติการทำงานและไอ้ที่จะโชว์ศักยภาพเนี่ยมันห้าบรรทัดนะคุณชนาจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ผมคุยกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยว่าสวห้าบรรทัดน่ะแต่ก็มีการปรับใช่ไหม
อืม ปรับกันไปนะคะเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ก็ปรับกันไปแล้วกับอีกหนึ่งข้อไปดูข้อสิบเอ็ดกันบ้างข้อสิบเอ็ดมันจะมีหลายวงเล็บค่ะคุณผู้ชมวงเล็บสองเนี่ยเขากำหนดว่าผู้ประกอบวิชาชีพทางวิทยุโทรทัศน์สื่อมวลชนโฆษณานักร้องพิธีกร
อืม
วิชาชีพเหล่านี้ คุณจะใช้ประโยชน์ในวิชาชีพตัวเองเพื่อแนะนำตัวเนี่ยไม่ได้อันนี้คือข้อห้ามของเขาในข้อสิบเอ็ดวงเล็บสองใช่ไหมคะแต่ว่าตุลาการเนี่ยมองว่ากรณีนี้มันไม่อาจบรรลุวัตถุประสงค์ของความเท่าเทียมได้และมันเป็นการกำจัดสิทธิเสรีภาพเกินกว่าเหตุถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็มีการผ่อน ผ่อนระเบียบเหมือนกัน ก็คือ ทำหน้าที่ได้ตามปกติแต่ ถ้าไปเผลอพูดว่าผมเป็นผู้สมัครสวเมื่อไหร่ ก็จะเจอนี่เลยครับ จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปี
ใช่ค่ะ
ฮะจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาถ้าเกิดเรื่องขึ้นมา มีโทษทั้งจำทั้งปรับและตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ถูกต้องค่ะและยังมีข้อสิบเอ็ดวงเล็บสามด้วยที่เขาบอกว่าห้ามแจกเอกสารต่อที่สาธารณะห้ามประกาศติดในที่สาธารณะตรงนี้ทางตุลาการมองว่าถ้ากกต.มองว่าอันนี้มันเป็นการ
อืม
ปิดกั้น ไม่ให้คุณแนะนำตัวทางอื่นๆเลย สาธารณะก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แบบนี้ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม เป็นการเลือกปฏิบัติก็เลยน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วย
คือตรงนี้ มันจะทำให้ คนที่มีความสามารถ แต่ไม่ใช่โด่งดังมีชื่อเสียงหรือปรากฏตามสื่อสารมวลชนเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย จะไม่มีโอกาสเหยียบบันไดสัปยสภาสถานเลย
<laughs> ค่ะ
มันไม่มีโอกาสเลยจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่รู้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะจำกัดอยู่ที่ดีเด่นดังหรือ จะไปจำกัดอยู่กลุ่มคนที่เขาตั้งใจมาบล็อกโหวตมาหัวกัน
นั่นไง อันนี้มันจะเป็นปัญหา
มันปิดโอกาสทำให้คนโนเนมหรือมีความตั้งใจมีความสามารถเนี่ยที่จะเข้าสู่การเลือกสวเนี่ย ไม่ไม่เท่าเทียมไงนี่ศาลเขาบอกเลยศาลเจ้าของสำนวนคดีต้นบอกเลยไม่เท่าเทียม
ค่ะ แต่ทีนี้พอศาลเจ้าของสำนวนบอกมาแบบนี้แล้วบอกมันไม่เท่าเทียมมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่สุดแล้วมันจะอยู่ที่วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็คือการนัดอ่านคำพิพากษา
ครับของคณะ
นัดฟังคำพิพากษาตรงนี้มันจะมีผลยังไง
ฮะ
สมมุติว่าวันพรุ่งนี้พอคำพิพากษาออกมาบอกว่า เอ้า ตามนั้นเลย ให้มีการเพิกถอนระเบียบของกกต.ในข้อที่มีการร้องกันมา ถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว สิ่งหนึ่งก็คือ อาจจะส่งผลว่า วันเลือกสว ที่มันจะมีวันเลือกวันระดับอำเภอ
ฮะ
วันที่ เก้า มิถุนายน วันระดับจังหวัดวันที่ สิบหก มิถุนายน วันระดับประเทศวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ทั้งสามระดับเนี่ย มันอาจจะต้องขยับหรือเปล่า
เพราะว่าจะต้องมีการสังคายนาระเบียบของกกต.ใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วหลายคนก็มองว่าทำไมระเบียบใหญ่กว่ากฎหมาย
อืม
เพราะว่ากฎหมายเนี่ย ไม่ค่อยได้มีโทษอะไรนักหนาแต่พอออกไประเบียบโทษเยอะ
แล้วที่ประกาศออกมาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย มันคือประกาศชัดเจนออกมาแล้ว
ครับ
ถูกไหมคะ และระเบียบเนี่ยมันจะมาบังคับจนกระทั่งทำให้ไอ้ประกาศที่มันชัดเจนเหล่านี้มันคลาดเคลื่อนอย่างนั้นหรือ นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ พูดกันว่า อ้าว ถ้ามันเลื่อนออกไปจริงๆ เพราะด้วยเหตุที่ว่าต้องมาเพิกถอนระเบียบอันเนี้ยที่เป็นปัญหาอยู่นี้ สุดท้ายสวสองร้อยห้าสิบคนที่รักษาการอยู่ ก็นั่งกันไปยาวๆเลย
ก็ก็ที่เริ่มต้นมาพอไทม์ไลน์รวนแล้วก็เชื่อว่าจะร้องกันจนกระทั่ง ไม่น่าจะได้สวกรกฎานะแล้วทางสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ยน่าจะอยู่เป็นปีหรือบางคนเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายถึงขนาดอยู่แล้วเป็นสนชนั่นหมายความว่า
ค่ะ
<laughs> อยู่แล้วเกิดรัฐประหารแล้วเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ
ไม่เอานะ
อันนี้คือ
เราเพิ่งจะครบรอบสิบปีรัฐประหาร
มองโลกใน
แล้วจะมารัฐประหารกันอีกเหรอ
อ่าแต่ช่วงนี้ คุณตู่จตุพรพรหมพันธ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านจมูกไวท่านบอกท่านได้กลิ่น
คุณตู่ได้กลิ่นบ่อยหลายๆอย่างนะ
ได้กลิ่น ฮะ
บางทีก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ได้นะ
แต่ช่วงโควิดบางทีจมูกอาจจะไม่ไม่ไม่
อาจจะเพี้ยนๆไปตั้งแต่ตอนโควิดนะคะอะอย่างไรก็ตามระเบียบทั้งหมดที่เราบอกกับคุณผู้ชมมาค่ะทางกกต.ก็ได้มีการปรับแก้ในบางเรื่องอย่างที่บอกกันไปเพราะว่าเหมือนจะไหวตัวทันว่ารองรับรถทัวร์ไม่ไหวแล้วนะคะดังนั้นกกต.ก็มีการปรับแก้ไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมตัดสินใจแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสวโดยการเปิดให้สวสามารถแนะนำตัวผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ผ่านทางโซเชียลได้ทั้งแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Facebook Instagram อันนี้เป็นการปรับแก้ค่ะจากเดิมที่เขากำหนดว่าเผยแพร่ให้กับผู้สมัครคนอื่นๆที่มีสิทธิ์เลือกเท่านั้น
ตอนตอนนี้ผมเห็นโซเชียลของผู้สมัครแล้วนะ
ค่ะ
คนที่ไปสมัครช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเริ่มขึ้นทั้งคลิปขึ้นทั้งอ่าอ่าเป็น info แนะนำตัวเองผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเห็นละ
แต่ก็ยังห้ามอยู่นะเรื่องของการให้สัมภาษณ์เรื่องของการไป ออกทีวีไปออกวิทยุหรือไปออกเคเบิลทีวีเนี่ยอันนี้ยังห้ามอยู่นะคะ
คือตอนนี้ผู้สมัครอะผมว่าพอจะเข้าใจแล้วนะแต่ผมห่วงอาชีพพวกเราเนี่ย จะรายงานข่าวการ รับ เลือกสวครั้งนี้ให้น่าสนใจอย่างไรเพราะสสเนี่ยเราทำตามหลักวิชาชีพ
ค่ะ
เราก็เชิญแกนนำแต่ละพรรคใหญ่พรรคอะไรมาพูดคุยกันได้
อ่ามาพูดคุยมาดีเบตอืม
แต่เนี่ยเราจะเชิญใครมาคุยยังไงเนี่ย ก็สุ่มเสี่ยงที่จะผิด
สุ่มเสี่ยง
ผิดระเบียบของกกต.
จะเอ่ยชื่อยังนึกเลยว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงเขาแล้วไปพูดถึงคุณสมบัติของเขาว่าเขาเคยทำอะไรมาก่อนเอ๊ะมันจะสุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
ฮะ แต่ที่ผ่านมาก็เห็นหลายช่องทางนี้เขาก็เอ่ยชื่อกันนะอ่ะอย่างเช่นอดีตนายกเขาก็เอ่ยชื่อ
อืม เอาถ้าไม่เอ่ยแล้วเราจะเราจะบอกว่าเขาเป็นใครยังไงอะคะ
อดีต อดีตพิธีกรอ่าดังผู้ประกาศสาวก็เอ่ยชื่ออดีต
เอ่ยชื่อค่ะ
อดีตสสผู้ประกาศ
อดีตนายตำรวจอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเราก็เอ่ยชื่อกันไป
อ่า ใช่ ใช่
เป็นว่าผู้สมัครทั้งหมดที่ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะคะว่ามีใครสมัครบ้างเดี๋ยววันพรุ่งนี้กกต.จะเปิดรับสมัครเป็นวันสุดท้ายค่ะก็ตั้งแต่
ฮะ
แปดโมงครึ่งไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแต่พอไปดูตัวเลขของการเปิดรับสมัครกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่สามก็คือเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีผู้สมัครไปตอนนี้ประมาณแค่
ฮะ
สองหมื่น นิดๆเอง และถ้ารวมวันนี้นะ
พลาด พลาดเป้ามาก
ถ้ารวมวันนี้อีก มันก็ น่าจะอีกนิดเดียวแหละ แล้วมันจะไปถึงแสนไหมเนี่ย จากเดิมที่คาดว่า
แสนอัพ
น่าจะมีถึงแสนและแสนโอ้ตอนแรกเลยสองแสนด้วยซ้ำ
แสนอัพ ใช่
นะคะตอนแรกที่พูดกันตอนแรกเนี่ย
ฮะ คือเอางี้ที่เขาเป็นห่วงกันทั้งนักวิชาการแล้วผู้ที่เฝ้ามองการเมืองเนี่ยถ้าจำนวนสมัครน้อยขนาดนี้ การบล็อกโหวตจะมีประสิทธิภาพสูงมากผมใช้คำนี้แล้วกันถ้าเกิดการบล็อกโหวตหรือเกิดการหัวหรือทำให้การเลือกสวครั้งนี้ ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเนี่ย มันจะ ไม่ยากเย็นเลย
ค่ะ
มันจะไม่ยากเย็นเลย ถ้าจำนวนสมัครไม่ถึงแสนนะ
ดังนั้นใครที่สนใจจะสมัครนะคะ วันพรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เขาบอกว่าวันพรุ่งนี้อาจจะไปกันแบบหนาแน่นก็ได้คึกคักก็ได้
ฮะ
เตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปในสถานที่ที่เขาเปิดให้รับสมัคร อย่างไรก็ตามกฎหมายบอกว่าถ้าคุณรับสมัครกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ห้า วัน กกต.เท่านั้นค่ะ ที่จะมีสิทธิ์เปิดเผยรายชื่อว่าในจำนวน สองหมื่น กว่าคน หรือวันพรุ่งนี้มันอาจจะ เอ้ย อย่าไปปรามาสเขาเลยวันพรุ่งนี้อาจจะถึงแสนก็ได้นะ
ครับ
ในจำนวนคนเยอะๆเนี่ยที่สมัครสวแล้ว ใครเป็นใครบ้าง ชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงบ้าง กกต.สามารถที่จะเปิดเผยอันนี้ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของกกต.ก็คือ Smart Vote รวมไปถึงผ่านทางเว็บไซต์ของกกต.ค่ะ
ดูจากการยื่นจำนงขอใบสมัครอ่ะมันก็ไม่ถึงยอดที่คาดการแล้ว
อืม
คือไม่ใช่ใครเดินไปสมัครได้นะคุณต้องไปขอก่อน
ค่ะ
ขอแบบฟอร์มสมัครก่อน
อย่างที่บอกคุณต้องขอแบบฟอร์มมาก่อนเพราะว่ามันจะมีแอปพลิเคชันชัดเจน
เอาบัตรประชาชนเสียบแล้วก็มี คิว อาร์ Code ออกมา
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักแสนคงคงจะลำบากแหละเพราะนั้นก็ต้องช่วยกันตรวจสอบและผมก็เตือนนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่มีญาติไปสมัครสวเนี่ย อาจจะเป็นการหวังดีประสงค์ร้ายถ้าไปช่วยเชียร์ไปช่วยทำนู่นทำนี่เนี่ย
ค่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังดีๆ
ไม่ได้นะฮะ ผู้สมัครสวครั้งนี้หาเสียงไม่ได้นะฮะได้แค่แนะนำตัวตามที่กรอกกับกกต.เท่านั้นด้วย
และในอิเล็กทรอนิกส์แพลตฟอร์มของตัวเองเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้ย้ำกันไว้เดี๋ยวมาพูดคุยกันเรื่องนี้ทุกๆวันแล้วกันจะได้ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ